สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องโน้ตบุ๊ก ACER สี่เจ็ดสองศูนย์ แซด มาซ่อมนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เมนบอร์ดช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ ครับตัวที่อะแดปเตอร์มีการตัดนะครับ ไฟแบบนี้แปลว่ามันช็อตนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าของลูกค้าเนี่ยจะมีเป็นอะแดปเตอร์ที่เป็นทรงแบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียบให้ดูนะครับ สังเกตดูที่ตัวไฟนะครับ ไฟเขียวๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบ อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ โอเค พอเสียบเข้าไปปุ๊บไฟตัดเลยเห็นไหมครับ ไฟจะดับลงทันทีนะครับ เอาออกนะครับ พอเอาออกปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ อาการแบบนี้ตัวเมนบอร์ดช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแกะเครื่องออกมาดูที่ อุปกรณ์ที่เมนบอร์ดนะครับ ว่า ไอ ซี ชุดไหนมันช็อตนะครับ ครับ เครื่องโน้ตบุ๊ก ACER สี่เจ็ดสองศูนย์ แซด นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ เมนบอร์ดช็อตนะครับ ตอนนี้ได้ทำการแกะเครื่องออกมาแล้วก็ ไล่วงจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่ามีตัว ไอ ซี บน เมนบอร์ดเนี่ยช็อตอยู่หนึ่งจุดนะครับ ทำให้ระบบไฟเนี่ยมันตัด การทำงานออกไปนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยน ไอ ซี ตัวที่ช็อตออกไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เราเสียบไฟ อะแดปเตอร์เข้าไปที่ตัวเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ ตัวไฟ สถานะไฟที่อะแดปเตอร์เนี่ยก็จะตัดการทำงานนะครับ อันนี้หลังจากซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบดูนะครับ โอเค เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไฟไม่ตัดแล้วนะครับ ตัวสถานะไฟของตัวอะแดปเตอร์ก็ยังคงติดอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวสลับ ไป ใช้ตัว power supply นะครับ power supply ที่ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เสียบอะแดปเตอร์ของตัว power supply ตัวนี้เนี่ย มันจะทำการ ตัดวงจรออกนะครับ แล้วก็มีเสียงร้องเตือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ซ่อม ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ก็ลองเสียบดูนะครับ โอเค ก็ ตอนนี้ไม่มีการร้องเตือนแล้วนะครับ เสียบเข้าไป สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ โอเคไฟเข้ามาแล้วนะครับ โอเคมีสัญญาณภาพแล้วนะครับ ก็เข้า BIOS ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทำการประกอบเครื่องแล้วก็ทดสอบบน Windows อีกทีหนึ่งครับ ครับโน้ตบุ๊ก ACER สี่เจ็ดสองศูนย์ Z นะครับ อาการเปิดไม่ติด เมนบอร์ดช็อตนะครับ ตอนนี้ได้ทำการซ่อมเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ตัว ไอ ซี บนเมนบอร์ดมันช็อตนะครับ ก็เลยทำให้ระบบไฟเนี่ย ตัดการทำงานออกจากวงจรนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ทำการเปิดทดสอบมาแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ จะดูนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เปิดใช้งานได้ตามปกติแล้ว สำหรับลูกค้าที่มีเครื่องโน้ตบุ๊กเสียแล้วต้องการซ่อมนะครับ สามารถนำมาซ่อมได้ที่ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับ ร้านจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสักนะครับ ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิต ขอบคุณมากครับ